อันนี้สองไข่เลยค่ะพี่น้อง มาคนเดียวค่ะ งามงามค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง ไข่เนี่ยค่ะพี่น้อง มันพ่นขึ้นมานะคะ น้ำหิน อึ๊บ นี่ค่ะ อึ๊บพาพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง ยินเห็นอยู่ป่าน่ะมันลักออกนะคะ นี่ค่ะเฮาก็มาพ้อแล้วนะคะเบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ทางจอมบึงราชบุรีนะคะค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ คนบักหลายค่ะเพิ่นเก็บออกไปแล้วเด้อค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อึ๊บ ฝนตกมาค่ะ มันลงลึกแล้ว ดอกนี้นอนกินค่ะ ค่ะดอกนี้ อันนี้เป็นเห็ดระโงกเหลืองนะคะ ก็พอสิสิได้เล็มอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันค่ะว่ามื้อนี้เราสิได้หลายปานใดนะคะ รอบนี้ รอบเช้ายังเก็บไปแล้วคือกันค่ะ ตอนตีสี่ตีห้านะคะ งามๆเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ห้อยเขาเจ้าไต่ไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นป่าจอมบึงนะคะพี่น้อง ราชบุรีจอมบึงนะคะ ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง <laughs> มันบานหมดเลยค่ะ ตัดเอาแต่ดอกมันค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ค่ะพี่น้องยังไม่ได้มามือเดียวค่ะ ปื้อมันบานถิ่มหมดเลยค่ะ เสียดายแฮงค่ะพี่น้องแบบนี้ก็เอาไปแกงกินเองค่ะพี่น้อง ขายบ่ได้ค่ะ อึ๊บ เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มาผู้เดียวอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> รอบนี้ เบิ่งค่ะพี่น้องงามเลยค่ะ นี่เกิดอยู่น้ำหินนะคะ อยู่ข้างทางนี่ค่ะพี่น้อง ปึ๊บ ก็สิได้ยินเสียงรถนะคะ อันนี้สองไข่เลยค่ะพี่น้อง มาคนเดียวค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีแต่เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง บ่ทันเห็นเห็ดไข่จักดอกอยู่ค่ะ งามๆเลยค่ะ มันก็สิห่างจักหน่อยนะคะพี่น้องเพราะว่า เขาเจ้าเก็บไปแล้วนะคะ งามๆเลยค่ะ หมานแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ น้องคะ เบิ่งค่ะ พูนนะคะเห็นบ่ค่ะ มันสั่นลงไปพุ่นน่ะ มันออกห่างนะคะเพราะว่ามีคนเก็บไปแล้วค่ะ มดแดงเฝ้าไว้ให้ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มันดอกน้อยเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่า มันเกิดนำหินค่ะหั่ง หั่งขึ้นไปสูงหั่งดอกน้อยค่ะ งามๆเลยค่ะ นั่นค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สั่นจักหน่อยค่ะพี่น้อง มันแดดแฮงค่ะ ย่างขึ้นเขาบักสูงเลยค่ะ อยู่ใกล้กัน ค่ะพี่น้อง ยิ่งขึ้นมาจนปลายจำดอยคนนี้ค่ะจนเห็นเขาอีกฝั่งหนึ่งพนนะคะ เบิ่งค่ะ นี่ มันสิสั้นลงยังสี่เลยนะคะ ค่ะพี่น้อง มันพ่นขึ้นมานะคะ น้ำหิน นี่ค่ะ อยู่เลิกอยู่ด้วยค่ะมึง งามๆไหมคะพี่น้อง เศร้าหาบหาบแล้วค่ะ โอ้เมื่อยแห้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่เกิดน้ำซอกหินค่ะ ไหนนะคะค่ะ หินมันทับ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สั้นค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง ไข่เนี่ย บัดไข่ยังไงบัดนี้อยู่บอนเดียวค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงามค่ะนี่ค่ะ งามงามเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ดินมันอยู่ลึกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หอยก็ไม่กินเลยค่ะ ว่ามีแห้งเราหรอค่ะพี่น้อง เมื่อย ล้มสองเทียแล้วค่ะพี่น้อง งาม เห็ดระโงกค่ะพี่น้อง โอ้ยสันแห้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มองค่ะ งามๆเลยค่ะ แต่ว่ามันบานอยู่นะคะพี่น้อง เห็นไหมคะพี่น้อง ดอกหนึ่งค่ะอุ้ย แมงมันมากินนะคะ ถอนเอาเลยค่ะพี่น้องอึ๊บ นี่ค่ะ มันเถาถิ่มแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้อง เกิดอยู่น้ำหิน ยันมาสายหมูยันมาเรายังกับบ่ขึ้นมาสูงไหมค่ะ บ่ขึ้นมาสูงแบบนี้มันกับบาน <laughs> มันคิดร้านบ่มีนะคะ เนี่ยมันค่ะ จะเป็นผลงานของเฮาวันนี้นะคะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะได้เกียงนะคะ อันมุงกิกีก็อยู่ทางล่างค่ะพี่น้องเอาดอกๆไว้ทางเทิงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เย็นนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง